มื้ออื่นนะครับ มันสิมีข่าวอิหยังแหน่ศิลปินผู้ใดสิไปสังกัดใหม่นะครับเนาะ บ่ฮู้สิไปขึ้นหมอลำบ่ก็บ่แน่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็รอฟังนะครับว่าผู้ใหญ่บ้าน เลาตัดสินใจแบบใด เพราะว่าเลาได้เว้าแล้วนะครับว่า ตอนนี้ให้ฟังการตัดสินใจของเลาแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ผู้อื่นไปเว้าหยังก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ เพราะว่าทุกอย่างนี่มันก็เป็นไปตามขั้นตอนแล้วก็เวลาของมันที่มันเหมาะสมแล้ว ที่สิเอาออกมาเว้าเนาะครับ บางเทื่อถ้าบ่เว้า ถ้าบ่เฮ็ดอิหยัง มันก็สิให้เกิดความเสียหายแก่องค์กรของลาวเองนั่นล่ะครับ เพราะว่าช่วงว่าหั้นก็เกิดประเด็นบักอย่างคักเด้อครับ มี เอฟ ซี ฟาดงวงฟาดงาไปทั่วทีปครับ สิฟ้องฮอดค่าย บางเทื่อมันก็เกินไปศิลปินในค่ายพู้นแหม แล้วสิไปฟ้องหาอิหยัง ปานบ่อยู่นำกัน บางเที่ยมันฮักมันบ่ถูกต้องแล้วครับ มันต้องพิจารณาเบิ่งนะครับว่าอิหยังมันผิด ไผผิด ไผเฮ็ดถูกบ่ถูก มันมีให้เห็นอยู่แล้วครับ ผมมีคลิปเสียงนะครับ บางช่วงบางตอนนะครับของผู้ใหญ่บ้าน เดี๋ยวผมสิเอามาเปิดให้พี่น้องได้ฟังนิดเดียวดอกครับ เดี๋ยวเฮามาวิเคราะห์นำกันต่อนะครับว่ามันสิเป็นจั่งใดต่อไปกับเรื่องนี้นะครับ
บอสต้องเด็ดขาดกว่านี้ ถ้าอยู่ต่อจะมีปัญหาคือทุกอย่างขอให้เคารพการตัดสินใจของบอส เพราะบอสมีเหตุและผลของบอส ทุกอย่างจะรีบและใจ ทุกอย่างมันผมเด็ดขาดอยู่แล้ว ถ้าไม่เด็ดขาดคงไม่มาอยู่โตเกียวมิวสิกอินคอนแก่นซิตี้ อีสานซิตี้ใครบอกพี่น้อง มือนี่รู้เรื่องทุกอย่าง มือนี่มู่เจ้าสิเข้าใจทุกอย่าง พอสิเว่าเบิดทุกอย่างมือนี่บ่ายโมงตรงเที่ยงบ่เกินนี้ล่ะ เจอกัน แต่ว่าทุกอย่างมันมันมันต้องมีขั้นตอน มีจังหวะจังโคนแน่เออสิไปใจร้อนบ่ได้ ผมไม่เป็นคนใจร้อนเด้เอาแต่บัดนี้ เราต้องเป็นผู้นำที่เด็ดขาดบนความถูกต้อง ร่มเย็นดุจร่มโพธิ์ร่มไทร เอฟ ซี ป่ะแม่นใจเย็นๆใจเย็นๆพี่น้องอย่าไป มองถึงโลกความเป็นจริงก่อนอันดับแรก อืมแล้วเขาสิเฮ็ดให้เบิ่งมื้อนี่ล่ะ อาจารย์สิเข้าใจอ๋อโอเคอยากจะว่าโอเคมันอ๋อมันแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะสินะ เพราะใครบอกเขามีเหตุผลเด้ ก็มีเหตุผลแล้วก็ อยากให้ทุกคนแบบฟังหลายๆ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 นาทีอะไรอย่างเงี้ย อืม สักก่อนน่ะนะพี่น้อง
นี่แหละครับคือบางช่วงบางตอนที่ เราได้เว้าไว้นะครับว่ามื้ออื่นนี่ คงรู้กันเบิดล่ะครับเราสิเว้าแบบเบิดเปลือกแล้วล่ะครับ ว่าต้นสายปลายเหตุที่แท้จริงมันมามาจากไสเนาะครับ มันเกิดจากตัวบุคคลบ่หรือว่าตัวองค์กรบ่เนาะครับเนาะ คนหลายๆคนในหั้นนะครับเว้าง่ายๆร้อยพ่อพันแม่ก็ยังอยู่นำกันได้เนาะครับ แล้วสิมาเฮ็ดให้มันเกิดความแตกแยกกัน มันแม่นอยู่บ่ครับโดยคนข้างนอกเข้าไปมักสิไปเว้าไปว่าในสิ่งที่ ยุแยงตะแคงรั่วให้เพิ่นผิดกัน โดยเฉพาะ เอฟ ซี บางคนบางท่านนะครับ ที่ยังบ่เข้าใจ ว่าสิ่งที่เราเฮ็ดหรือว่า บางเทื่อ ให้พักก่อนจั่งซี้ให้ไปรักษาตัวก่อน แต่ก็โพโวเพเวไปพู้น อยู่งานหมอลำพู้นไปขอขึ้น มื้อ นั่นมื้อนี้อยู่ มันแม่นอยู่บ่ครับ ช่วงนั้นเพิ่นก็ให้หยุดพักคือบ่ไปเรียนไปนั่นไปนี่ต่อไปน่ะ มันก็ต้องเรียนบ่แม่นว่าบ่ไปเดะ เด็กน้อยเขาก็ต้องเรียนเดะ อืม แม่นคุณสิหาเงินได้จั่งใดก็ตามมันก็ต้องเรียนคือเก่าแหล้วครับการศึกษามันก็ต้องควบคู่กันไปนำ บ่อยากเอาเปรียบเทียบกับผู้อื่นนะครับเนาะถ้าเปรียบเทียบก็สิว่าเกิดกระแสดราหมอกดราม่าขึ้นมา ให้มันรู้ตัวเองก่อนครับ คนเราถ้าบ่รู้ตัวเองก่อน หรือว่า ถ้าสอนตัวเองบ่ได้อย่าสะไปสอนผู้อื่นเป็นอันขาดครับ คิดว่าโตเจ้าของดีพอหรือยัง นะครับ หลายๆคนที่ว่าเป็นคนดีเป็นคนนั้นคนนี้แสดงตัวออกมาหลายอย่างว่าปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างลูกกูบ่ได้เอานั่นป้อนนี่ป้อน เออ คำเว้าคำจาแต่ละคำออกมานี่ นี่ ผมบ่ฮู้ว่าได้รับการศึกษาบ่ นะครับ ว่าบัดยามนั้นว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ผู้รู้ผู้นั้นผู้นี้ นี่ล่ะครับ ถ้าศึกษาสูงกับขออนุญาตเด้อครับการศึกษาไม่ทำให้คนดีขึ้นบ่ นะครับ เฮ็ดให้มันดีกว่านี้สอนคนก็สอนให้มันดีกว่านี้ เออก็เข้าใจว่าปากไว้กินข้าวนะครับ มันบ่แม่นกินอย่างอื่น เว้าออกมามีแต่เหม็นมีแต่แนวบ่ดีทั้งนั้น อืม สิ่งใดที่มันดีเว้าจรรโลงใจก็น่าสิเว้า บ่แม่นสิเว้ามีแต่สิ่งที่บ่ดีออกมาแต่ละคำเนาะครับแม่นเพิ่นมื้ออื่นตัดสินใจแบบใดเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับในสิ่งที่เพิ่นเว้าหรือประกาศออกมาอย่างชัดเจนเฮาก็เคารพในสิ่งที่เพิ่นตัดสินใจแล้วนะครับเพิ่นก็ต้องเอาความอยู่รอดขององค์กรตัวเจ้าของนะครับมันต้องเป็นจั่งซั้นครับเพื่อคนหมู่มากนำมันจั่งสิไปได้เด้ครับองค์กรบ่แม่นสิตัดคนสิบกว่าคนนั่นออกเบิดเอาไว้ผู้เดียวมันก็บ่แม่นครับทุกมื้อนี้คนไปเบิ่งผู้ใหญ่บ้านซะส่วนหลายเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายนี่คนนี่ไปเบิ่งผู้ใหญ่บ้านทั้งนั้นเด้ออันอื่นก็คือตัวประกอบแล้วก็เพิ่งมามี เอฟ ซี ทั้งนั้นนะครับเมื่อก่อนนี่คนเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านเด้อมันสิบอกไว้ก่อนคนมาใหม่ก็แค่มาประดับมานั่นมานี่ซื่อๆคนก็ติดตามไปนำตามที่ผู้ใหญ่บ้านเราแนะนำให้ถ้าบ่มีลาวบ่มีมื้อเกิดดอกครับสิไปอยู่ไสล่ะตะกี้อืมต้องคิดย้อนหลังว่าเฮามาจากไสบ่แม่นมาจั่งซี้แล้วอยู่เทิงฟ้าพู้นบ่เหลียวเบิ่งบ่นั่นบ่นี่ฮอดผู้ใดนะครับต้องปรับปรุงตัวใหม่ตั่วต้องเฮ็ดตัวใหม่กว่ากูมาอยู่นำเพิ่นน่ะกูต้องเฮ็ดดีกว่านี้ตั่วบ่แม่นสิมาจองหองพ้องขนเบ่งกล้ามอยู่หั่นไผสิไปเบิ่งล่ะครับบ่มีครับบ่มีผู้ใดนิยมชมชอบการเฮ็ดแบบนี้ดอกยิ่งบอกบ่ฟังแฮ่งมึนตาใสไปหน้านี่โอ๊ยตาหน้าก็บ่อยากเหลียวเบิ่งนะครับนี่นะครับบางคน เอฟ ซี เนี่ยเขาเว้ามาแบบนั้นเด้อแค่ตัวเจ้าของหรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี บางคนเพิ่นบ่ฮู้บ่เห็นซื่อๆอืมบางคำก็มันถูกกลั่นกรองไว้นะครับเป็นคำหยาบหรือว่าคำอิหยังรุนแรงเนี่ยมันก็บ่ให้เห็นเด้อครับเด้อนั่นล่ะครับมื้ออื่นรอฟังกันครับว่ามันสิเป็นจั่งใดจุดจบของเรื่องนี้สิเป็นจั่งใดนะครับ